สวัสดีค่ะ ชื่อกาญจนานะคะ ทำหน้าที่เป็น Sales Marketing ให้กับ BedCare Marketing สาขาภูเก็ตค่ะ BedCare Marketing เรามี2สาขานะคะที่ขอนแก่นที่หนึ่งแล้วก็ที่ภูเก็ตที่หนึ่งค่ะ เจนก็ เป็นคนมหาสารคามแล้วก็ เคยทำงานที่กรุงเทพแล้วก็เชียงใหม่แล้วก็ภูเก็ตอยู่ภูเก็ตมา5ปีแล้วค่ะ เคยทำงานเกี่ยวกับ media มาก่อนค่ะ ตอนนี้ก็ มาช่วย คุณอาที่ร้าน ขายที่นอน ค่ะเครื่องนอนให้กับโรงแรมรีสอร์ท ต่างๆค่ะ ทั้งของภาคใต้ทั้งหมด ในส่วนของ BedCare Marketing เราเป็น ซัพพลายเออร์รายใหญ่ทางภาคอีสานเราทำมานานกว่า10ปีแล้วแต่ว่าทางใต้เราเพิ่งจะมาเปิดตลาดที่ภูเก็ตได้ประมาณ2เดือนแล้วค่ะ เนื่องจากว่าเราเห็นว่าทางใต้เนี่ย มีโอกาสการเติบโตของทางเรื่องการท่องเที่ยวโรงแรมรีสอร์ท ใหม่ๆอะไรเกิดขึ้นเยอะ เราก็เลยมองเห็นศักยภาพตรงนี้ว่าเราน่าจะ มาเปิดทางนี้ ค่ะสินค้าของเราทุกอย่างนะคะทั้งไม่ว่าจะเป็นที่นอนเป็นที่นอนบ็อกซ์ หมอนทุกอย่างเรา รับสั่งทำตามออเดอร์ของลูกค้าค่ะแล้วก็ มีขายปลีกเป็นรายย่อยด้วยนะคะตามมาตรฐานทั่วไปที่ใช้ในครัวเรือน ค่ะ สินค้าของเราก็มีทั้ง ที่นอน บ็อกซ์ ผ้าห่ม หมอนปลอกหมอน ผ้าเช็ดตัวเสื้อคลุม เครื่องใช้ในโรงแรมต่างๆค่ะ BedCare Marketing เรามีโรงเย็บเป็นของเราเองค่ะซึ่ง ทีมงานเย็บโดยใช้เครื่องจักรที่มีคุณภาพ และมีทีมงานที่มีคุณภาพ ค่ะ สำหรับผ้านะคะเราก็จะมีทั้งลายพื้นลายริ้ว สเปคนี่ ตาม ออเดอร์ของลูกค้า made by order ในส่วนของหมอนเรามีทั้งหมอน ไฟเบอร์ใยไฟเบอร์ธรรมดาไมโครไฟเบอร์แล้วก็ ขนเป็ดแท้ค่ะซึ่งลูกค้าสามารถสั่งได้ ค่ะ สินค้าของเราจะขายของที่ค่อนข้างมีคุณภาพแล้วเรามี service หลังการขายมีทีมคอย ให้คำแนะนำกับโรงแรม ค่ะ เราแนะนำของลูกค้าได้ว่า สินค้า ควรจะทุกอย่างมันจะมีการ ซักหรือว่า renovate หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถให้แนะนำลูกค้าให้ได้ว่า โอเคควรจะซักแบบไหน ผ้าชนิดนี้ควรจะใช้น้ำยายังไง ค่ะ ค่ะก็ขอฝาก BedCare Marketing ด้วยนะคะค่ะเราอาจจะเป็นน้องใหม่ที่ภูเก็ตแต่ว่าเราทีมงานของเราก็มีประสบการณ์มาพอสมควรทั้งตลาด ในประเทศและต่างประเทศค่ะ ขอบคุณมากค่ะ